ณขณะนี้นะครับมีการพูดกันเรื่องดิจิ t a ลวอลเล็ตเนี่ยมากมายนะหลายมุมมองหลายทัศนคติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเอื้อทุนใหญ่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ โครงการต่างๆก็ตกไปกับทุนใหญ่ คนตัวเล็กตัวน้อยก็อดไปสายป่านไม่พออะไรก็ว่าไปมากมายดราม่าแต่ในมุมเราอะเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันมีดราม่าอันหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือว่าเอ้ยคนที่เงินเดือนนะครับ 70,000 แล้วก็มีเงินฝาก 500,000 เนี่ยไม่ได้เข้ากับโครงการนี้ ซึ่งมันเป็นเงื่อนไขที่ทางคุณเผ่าภูมิเขาบอกว่าเอ้ยธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเป็นคนเสนอให้ตัดกลุ่มคนกลุ่มบนนี้ออก ซึ่งตัวผมอะผมก็คิดว่าเอ้ยโครงการอะมันเป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ใช่โครงการสังคมสงเคราะห์อะนึกออกปะ เขาก็กลัวว่าเฮ้ยคนที่มีรายได้มากๆอะได้เงินไปแล้วจะไม่ใช้จะเอาไปเก็บ แต่ในส่วนของผมนะ ผมแนะนำนะ อาจจะแบบเป็นความคิดของเราเองแล้วก็คือมองว่าถ้าสมมติว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยก็ให้ได้แหละ แต่ให้เป็นในลักษณะของกึ่งกึ่งดิจิตอลวอลเล็ตก็คือเป็นดิจิตอลคนละครึ่ง ก็เอาเงินสดละเติมเข้าไปเหมือนโครงการลุงตู่ อันเนี้ยรู้เลยใช้ไม่ใช้ อาจจะทำลายล้างทฤษฎีมาที่อนุมานเอาเองว่าคนกลุ่มบนเนี่ยเขาจะไม่ใช้ ใช้เลยตอนนี้ถ้ามาคนละครึ่งนึกออกไหมสมมติว่าคนที่เงินฝากเกิน 500,000 แล้วก็เงินเดือนเกิน 70,000 หรือมีเงินรายปี 840,000 บาทเนี่ย ก็ให้เป็นคนละครึ่งไปซะ ก็โออยู่ ก็ไม่ได้ให้เต็มๆ อย่างน้อยก็เอาเงินตัวเองออกมา แล้วก็เป็นฟันเฟืองในการกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ไม่รู้เขาจะยังไง ก็คงไม่ทันแล้วล่ะ ก็ step นั้นก็เกลไป แต่ในมุมเราเรารู้สึกว่า คนเขาก็พูดกันประมาณนึงอะว่าบางทีอะไอ้500,000เนี่ยมันเป็นแบบ เงินทั้งผัวทั้งเมีย หรืออะไรอย่างเงี้ยร่วมกันเก็บหรือเปล่า หรืออะไรมันก็ตัดโอกาสของคนตรงนี้ไป ก็ลองดูครับว่าอาจจะ รับฟัง บ้างอะนะว่าเฮ้ย งั้นก็เป็นคนละครึ่งละกัน เป็นโครงการคนละครึ่ง ก็ใช้เม็ดเงินไม่ได้เต็มจำนวนด้วยประมาณนี้